วันนี้นะครับเราก็มาเจอกันที่ Eric Kayser Paris เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปไหนไกล กับซีรีส์รู้เขารู้เรานะครับ มาชิมเพื่อพัฒนา Product นี่นะครับ จัดไปครับ วันนี้เราจะชิมอะไรครับ มาดูครับ ตั้งเข้าไปครับไปชี มันคือ อะไรครับ เขาเรียกว่า Croffle หน้าตาไฮโซ สนนราคาที่ 100 บาทจ้าอ๋อครัวซองผสมวอฟเฟิลเป็น Croffle ส่วนผสมดูข้างนอกก็น่าจะมี เหมือนเคลือบน้ำตาลด้านนอกเคลือบด้านเดียวก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ครับกินแล้วครับ อร่อยครับ คืออันนี้คือแบบ เนยนี่หอมมาเลย หอมเนยมาเลยแล้วมีแบบ หวานหวาน หวานหวานนะ ถ้าหวานเนี้ยผมว่าถ้าเกิด เราจะทำใส่น้ำผึ้งเข้าไป หวานน้ำผึ้งตรงข้างนอกเนี่ยผมว่าน่าจะ work อร่อยอ่ะ อร่อย รูปทรงเอาไป9 เต็ม 10ความอร่อยเอาไป9 เต็ม 10ครับ สุดยอด เราก็อยากจะทำขายมั่งครับ อร่อย อร่อยมาก ชอบ ไว้เราต้องทำ Croffle ขายแบบอร่อยๆอย่างนี้บ้างนะครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ อร่อยครับ อร่อย คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับด้วยความอร่อยครับ